สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงเขียวหวานไก่กันค่ะ เป็นแบบง่ายๆนะคะทำกินเองที่บ้าน แล้วก็ผักก็เป็นผักบ้านๆที่เราปลูกเองได้ที่บ้านด้วยนะคะ หรือว่าส่วนประกอบก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ผักที่ใช้ในแกงเขียวหวานอันนี้นะคะ คือจะเด็ดมาจากที่บ้านเลยนะคะเผอิญว่าช่วงนี้มะเขือพวงเยอะมากแล้วก็ดกมากเลยนะคะตำน้ำพริกก็แล้วทำอะไรก็แล้วมันก็ยังเยอะอยู่เสียดายนะคะ ก็เลยว่าจะเอามาทำแกงเขียวหวานแบบง่ายๆกันนะคะมะเขือเปราะก็ใช้เท่าที่มีนะคะ กี่ลูกก็ได้ค่ะ ไม่มีก็ไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่นะคะ พริกถ้าอันนี้เผอิญว่าที่บ้านมีเป็นพริกขี้หนูนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกอะไรก็ได้ตามแต่สะดวกนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ต่อมาก็จะเป็นใบโหระพานะคะ ใบโหระพาเนี่ยเผอิญว่าขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยกะว่าตัดมาแล้วเดี๋ยวเอามาใส่เยอะๆนะคะ หอมดี แล้วก็เป็นใบมะกรูดค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีกะทิค่ะ อันนี้ไปซื้อกะทิสดที่เขาคั้นด้วยเครื่องนะคะ ที่ตลาดมา ถ้าใครจะสะดวกใช้กล่องก็ใช้กล่องได้นะคะ ก็จะใช้ประมาณ1ลิตรค่ะ แล้วก็ พริกแกงเขียวหวานค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์วันนี้จะใช้เป็นเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีเศษน่องไก่อกไก่อีกนิดหน่อย เดี๋ยวจะเอามาเติมผสมกันไปเลยนะคะ บากเนื้อไก่ตัวน่องไก่เสร็จแล้วก็ล้างค่ะ ส่วนตัวจะเอาเกลือมาล้างนะคะ แล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ให้แห้งค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่เลือดลงไปด้วยก็ใส่ได้นะคะ ก็เอาเลือดไปลวกก่อน หรือว่าเอาตับไก่ใส่ตามลงไปก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ผักที่เด็ดที่ซื้อมานะคะ ก็เอามาเด็ดใบ แล้วก็หั่น แล้วก็ล้าง แล้วก็ผึ่งลมเอาไว้ให้แห้งนะคะ พริกก็จะ หั่นครึ่งนึง หรือว่าจะแบบหั่นเป็นฝอยๆ หั่นเป็นแบบซอยเป็นแว่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวมะเขือพวงค่ะ ก็จะเด็ดขั้วออกนะคะ แล้วก็แช่ลงในน้ำพร้อมกับมะเขือเปราะไปเลยนะคะ ส่วนมะเขือเปราะเนี่ยล้างแล้วก็หั่นนะคะ หั่นแล้วก็แช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้มันดำนะคะ ล้างผักเด็ดผักหั่นผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปล้างไก่ ทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงมือทำได้เลยค่ะ
ใบมะกรูด เดี๋ยวพริกค่อยหั่นนะคะ แล้วก็มี ใบ โหระพา ไว้นี่เดี๋ยวไว้กินกับแกล้มค่ะถั่วฝักยาว มะเขือล้างแช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาใช้แล้วค่อยหยิบ
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดเตาใส่ในหม้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิมา ทอดก่อน เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาหัวกะทิมาทำก่อนนะคะ เทหัวกะทิใส่ลงไปประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำรอจนมันแตกมันนะคะ แล้วค่อยใส่พริกแกง ส่วนถ้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ก็เขย่าเขย่านะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ อันนี้จะไม่ผัดกับจะไม่เอาน้ำมันมาผัดกับตัวพริกแกงนะคะ ก็เลยจะเอาหัวกะทิเนี่ยแหละค่ะ พอมันโดนความร้อนนานๆ เดี๋ยวมันก็จะแตกมันออกมา เพื่อนๆก็จะสังเกตมันจะเริ่มใสๆนะคะ มันจะแตกชั้นกันกับตัวกะทิอะค่ะ เนี่ยเราก็ใส่ตัวพริกแกงลงไปนะคะ ตอนต้นก็จะทยอยใส่ลงไปนะคะ ถ้าไม่เผ็ดเราค่อยใส่เพิ่มนะคะ อันนี้ใส่ไปทั้งหมดประมาณ2ขีดค่ะ หัวกะทิที่ใช้ก็ประมาณ1กิโลนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมดีแล้วนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดด้วยกันค่ะ ผัดจนแบบเหมือนเนื้อไก่อะตัวพริกแกงแล้วก็เนื้อไก่เนี่ยมันเข้าที่กันสักระดับหนึ่งนะคะ ก็เทหัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ผักต่างๆของเราลงไปนะคะ พริกก็ ถ้าอยากให้มันเพิ่มความเผ็ดมากขึ้นนะคะ เราก็จะหั่นซอยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เติมลงไป แต่ถ้าแค่อยากจะได้กลิ่นที่มันดีขึ้นเฉยๆนะคะ ไม่ได้อยากให้มันเผ็ดขึ้นเนี่ย ก็ใส่พริกลงไปทั้งเม็ดนะคะ อันนี้ใส่เกลือเติมลงไปนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไม่ปรุงรสใดๆนะคะ เพราะว่าอยากให้มันสุกมากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้มๆไปเนี่ย น้ำมันก็จะ ลดลงมาระดับหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วก็ปรุงรสทีเดียวค่ะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่เสร็จแล้วพยายามเอาช้อนกดๆให้มะเขือเนี่ยอยู่ภายในน้ำนะคะ มันจะช่วยให้มะเขือเราเนี่ยไม่ดำมากนะคะ มันจะช่วยให้มะเขือเราไม่ดำ เพราะมะเขือมันดำตรงที่มันลอยพ้นจากขอบน้ำ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะปิดฝาเอาไว้ค่ะ สักพักหนึ่งก็ค่อยเปิดออกมาดูนะคะ ชิมรสชาติ ว่าโอเคแล้วหรือยังนะคะ ส่วนตัว ผักนะคะ ถ้าอยากให้ไม่ได้สุกมากจนเกินไปนะคะ เราก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่ตอนท้ายๆนะคะ หลังจากใส่ผักอะไรลงไปแล้วปิดฝาก็จะใช้ไฟ กลางๆไปถึงอ่อนนะคะ ให้เขาต้มไปให้ ไก่เนี่ยสุกแล้วก็เปื่อยแล้วก็ผักเนี่ยสุกดีนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ถ้าใครไม่อยากให้ผักมันนิ่มจนเละนะคะ มันนิ่มมากเกินไปอยากกินผักที่ค่อนข้างกรอบนะ ก็แบ่งบางส่วน มาใส่ตอนท้ายนะคะ แล้วก็มีเพิ่มหางกะทิลงไปในหม้ออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากให้มันเข้มข้นมากเกินไปนะคะ ใส่มากใส่น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครชอบเข้มข้นมากไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มมาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ชิมรสค่ะว่าโอเคแล้วหรือยังนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ใบโหระพา สุดท้ายค่ะ
นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไปให้คุณยายในหมู่บ้าน มีปลากรอบด้วย ก็มีผัก
อันนี้นะคะปรากฏว่าลืมใส่ผักค่ะ หันไปอีกทีเห็นกองผักโหระพายังอยู่ในตะกร้าอยู่เลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอามาต้มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ จะมีบางส่วนที่เราบีบๆฉีกๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเขาออกมาดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กดกดกดผักลงไปในน้ำนะคะ เอาแค่พอประมาณค่ะ แล้วก็ตักมากินได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่แบบง่ายๆนะคะ บางครั้งเราก็อยากจะกินอะไรที่แบบ ง่ายๆ แล้วก็กินกับขนมจีนนะคะ อันนี้จะกินกับข้าวด้วยก็ได้ ต้มหม้อหนึ่งนี้กินได้หลายมื้อเลยนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งเพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้กะทิแค่ 1 กิโลเองนะคะ ถ้าเป็นกล่องก็น่าจะประมาณ 1 กล่องใหญ่เนาะ แล้วก็ผักค่ะ ผักก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะคะ ถ้าไม่ได้ปลูกที่บ้านไปซื้อที่ตลาดก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะ จะเปลี่ยนจากเนื้อไก่เป็นเนื้อวัวนะคะ ก็ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่คิดว่าแกงเขียวหวานทำยากนะคะ อยากให้ลองทำดูค่ะ ทำแบบง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ กะปริมาณเอานะคะ ชอบเค็มมากก็ใส่เพิ่มน้ำปลาลงไปนะคะ ชอบเผ็ดเราก็เพิ่มพริก หรือเพิ่มพริกแกงลงไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการทำอาหารกินเองที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีแต่ไปโรงเรียนแต่ตอนน้องเรียน K2 แล้วแต่ตอน K3 จะไปโรงเรียนทุกวันเลย